เป็นผงขาวที่ดิฉันได้เล่นไว้ค่ะ
บอกเลยว่าเข้มข้นมากแค่ตัดมาก็ได้กลิ่นแล้วค่ะกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวแบบชัดเจน
มึงมาเต็มขนาดนั้นกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว จะไปรอดไหมเนี่ยวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวบตึงรีวิว และวันนี้นะคะมีประเด็นที่เด็ดมากๆนะคะ เป็นที่ talk ในโลกโซเชียลเป็นอย่างยิ่งนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่ฮอตจริงๆ เราจะให้พวกเขามาถกเถียงกันว่า พวกเขามีอะไรกันนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาทั้งคู่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนนาทีวีพัง เปิดส้วมถึงจะเจอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันออฟฟี่แม็กซิมัมค่ะ
แค่เปิดมามันก็ไม่นะ
อ่ะก็ทีวีพังป่ะ
คุณแอนนาทีวีพังคะดิฉันขอถามค่ะว่าที่เขาบอกว่าคุณน่ะ ว่าเขาอะจริงหรือเปล่าคะ
ดิฉันไม่ได้ว่าเขาค่ะ แต่ดิฉันแค่พูดว่าควรทำอะไรให้นึกถึงบุญคุณที่เคยทำไว้ให้หรืออะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้นะคะว่ามันไปโดนใครหรือเปล่า
อืมคุณมีอะไรจะโต้แย้งไหมคะคุณออฟฟี่
คนเราอะค่ะ นิยามของแต่ละคน
คุณออฟฟี่ยังไม่ได้แนะนำตัวเองค่ะ
แนะนำ
แนะนำไปแล้ว
กูว่าพิธีกรเนี่ยควรไปติดอันเนี้ยมากกว่า
ยังไงนะคะคุณออฟฟี่
คนเราอะค่ะ นิยามคำของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันดิฉันอยากจะรู้ว่าแบบคำว่าล้มละลายอะค่ะ ของคุณพี่นาคืออะไร
อันนี้คือไม่สบายเหรอคะ
ค่ะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ควรไปโรงพยาบาลนะคะ ไม่ควรมาออกรายการ ไปนอนโรงพยาบาลซะ
พอดีเขาเขาเชิญมาค่ะคุณแม่
ไม่ต้องแม่ค่ะ ไม่ต้องมาเรียกอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
อ่าได้ค่ะอีอ้วนอีดอก
อย่าค่ะ คุณจะพูดอย่างนี้กับแขกรับเชิญไม่ได้นะคะคุณต้องให้เกียรติแขกรับเชิญค่ะ
ขอโทษค่ะ
โต้แย้งไหมคะว่าที่เขาว่าคุณอะ
ดิ
ว่าคุณอ้วน คุณจะโต้แย้งไหมคะที่เขาบอกว่า
เป็นอะไรคะเนี่ย พิธีกรเป็นอะไรคะเป็นบ้าหรือเปล่า
เหมือนพิธีกรหาที่ลง
เป็นอะไรคะ แต่ฉันจะบอกว่าที่หล่อนพูดอะคือย้ำหลายรอบแล้ว ฉันไม่มันใช่อีนะฉันหรอกมันใจหล่อน
คุณมีรูปร่างที่
อ้วนที่ดิฉันอ้วน เพราะดิฉันแดกพ่อเขาเข้าไปค่ะ
ขออนุญาตรวบตึงเลยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันมีคำถามว่าทำไมคุณทั้งสองยังสวยปิ๊งได้ขนาดนี้คะ
ดิฉันมีตัวช่วยดีค่ะ ดิฉันพกมาให้ดูว่ามันคืออะไร
แม่แอนนาจะไม่พูดใช่ไหมคะ
แม่จะไม่พูดค่ะ แม่จะไม่พูดคำว่ารีวิวทั้งนั้นลูก
แม่แอนนาไม่พูดเท่ากับ
พอแหละ
เท่ากับพูดสิ
อ่าถ้าเขาพูด โอเค โอเค
จะไปรอดไหมเนี่ยวันนี้ ฉันจะโชว์ให้ดูว่าฉันกินอะไรถึงได้สวยได้สะพรั่งขนาดนี้ นี่ค่ะ เป็นผงขาวที่ดิฉันได้เล่นไว้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็น
มึงเอามาเองก็พูดสิ
เอาใหม่ เริ่มไม่ถูกแล้ว นี่ค่ะ ดิฉันพกมาเป็นคอลลาเจนธรรมชาติ ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นแป้งผง
มันเป็นแป้งผงมาก่อนนะคะ
แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยของมันร้อน มันมันสดค่ะ มันเพิ่งออกมาจากใต้ทะเลน้ำลึก
โอ้โห
เคยเป็นแป้งฝุ่น
amazing
แต่ตอนนี้กลับตัวกลับใจเป็นคอลลาเจนแล้ว
ทำไมถึงกลับตัวกลับใจคะคุณช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อย่าถามไม่ได้เตรียมมา คือ ลองชิมก่อนดีกว่าดิฉันว่า
คุณยืนยันว่าตัวนี้มันทำให้คุณสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่สวยสะพรั่ง
รู้สึกเหมือนน้องออฟฟี่นี่มีผิวพรรณที่ออร่าเปล่งปลั่งสุขภาพดีไขข้อและกระดูกดีมากนะคะ นอกจากนั้นคือผมเล็บยาวดูสวยงามมาก หน้าตาดูผุดผ่องผิวพรรณดูเป็นยองใยและที่สำคัญนะผิวดูมีออร่ามาก
อืม
ไม่ทราบว่าคุณออฟฟี่ไปทำอะไรมาคะ
ฉันออกรายการอะไรทำไมพิธีกรตอแหลมาก
หน้าก็แบบ
คุณรู้ไหมคะว่าเขาอะได้รับอาหารผิวมา
อาหารที่กินนี่เป็นเม็ดหรือว่าเป็นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณให้ดิฉันเล่าก่อนค่ะว่าตัวนี้นะคะ
นะ อ่ะ
บอกได้เลยว่าอาหารผิวที่คุณทานเข้าไปนะคะดิฉันรู้สึกว่าผิวพรรณคุณดีมากออร่าสวย นี่ถ้าเกิดว่าสวยกว่านี้นะคะ ก็ดิฉันคิดว่าเป็นอ้ำพัชราภาแล้ว คุณสวยอะไรที่ติมากๆค่ะ คุณอยากรู้หรือยังคะว่าเขาใช้อะไรหรือเขากินอะไร
ต้องอยากสิคะเขาเขียนไว้
รู้เลยว่าเขาจ้างมานะ
นี่ดิฉันวิเคราะห์จากสภาพที่ดิฉันเห็นทางนั้น เป็นการพิจารณาสังโยชน์สาม
ใช่ค่ะ
คุณแม่นาได้เล่าให้ฟังในเรื่องของสังโยชน์สามนะคะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะทางคุณก่อนค่ะว่ายังไงคะ
อ่ะ
นี่ค่ะออฟฟี่มีตัวนี้ค่ะ
โอ้ my god
ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะเป็นสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะคอลลาเจนตัวนี้นอกจากในเรื่องช่วยในเรื่องของมีคอลลาเจนแล้วยังมีสารสกัดตัวอื่นนอกจากเรื่องผิวพรรณแล้วยังช่วยส่งเสริมเรื่องไขข้อกระดูกนะคะเรื่องของบำรุงสายตาด้วยนะคะตัวนี้เป็นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวค่ะหนึ่งกล่องมีสิบซองราคาหกร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ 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 ตัวนี้ที่เขาทานอยู่คือดีมาก
ดี
ของคุณว่ายังไงบ้างคะ
ตัวนี้ก็ดีมากเช่นกันค่ะตัวนี้คนกินตายคนขายติดคุกค่ะ
อ๋อเหรอคะ
มึงมาเต็มขนาดนั้นกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
หนึ่งกล่องมีสิบซองสามารถพกใส่กระเป๋าไปไหนต่อไหนได้นะคะถ้าคุณโทรมาไทยนะห้านาทีนี้ลดไปเลยค่ะจากหกร้อยเก้าสิบบาทเหลือห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะอืม
อันนี้นี่คือพูดเรื่องจริงหรือพูดเล่นคะ
ตอแหลค่ะ
ตอแหล
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแลกกันชิมนะคะคุณพิธีกรค่ะ
คือตอแหลนะคะ ไม่ค่ะ ฉันให้โอกาสคุณก่อนค่ะ คุณแม่นา คุณช่วยบอกสิคะว่าสรรพคุณตัวนี้ของคุณอ่ะ มันดียังไง
ตัวนี้กินได้กินดีกินเท่าไหร่ก็ไม่ลืมบุญคุณที่เคยมีค่ะไม่ได้ชงดื่มอย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้ชงดื่มอย่างเดียวได้เหรอคะแล้วมันทำยังไงคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองดู นี่ค่ะเทใส่มือนะคะ
โอ้ แล้วมันช่วยทำให้มันซึมเข้าสู่ผิวเหรอคะ
เรากดจมูกด้านที่เราไม่ถนัด
อ๋อ อันนี้เป็นการ
เนี่ยแล้วตอนนี้เราจะเห็นทุกอย่างเป็นแบบสีชมพูแบบ
โอ้
อย่างฟงไปหมด
ถึงว่าค่ะไขข้อเริ่มดีแล้วโต๊ะเตอเริ่มเล็ก ดิฉันขออนุญาตรวบตึงนะคะ วันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคอลลาเจนนะคะ แต่ก่อนที่จะให้ดูว่าคอลลาเจนนั้นมีดีอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนธรรมชาติ หรือคอลลาเจนในแบรนด์ยี่ห้อวีนาที่เขาบอกว่าสรรพคุณคือดีเรื่องของผิวผมเล็บมันดีอย่างไร และมันทำให้สุขภาพผิวสวยขนาดไหนเนี่ย เราไปให้เขาทั้งสองคนชิมกันก่อนดีกว่าค่ะว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วมาบอกความรู้สึกกันค่ะว่าคอลลาเจนสดๆกับตัวคอลลาเจนที่มีส่วนประกอบมากกว่าสิบชนิดเนี่ยมันดีต่างกันอย่างไรค่ะคุณผู้ชม
แต่เอาจริงนะกูยังไม่ทันแดกเลยกูได้กลิ่นปลาแบบ <laughs> กูอยากให้ดม ลองดมไม่ไม่ลองดมอันนี้เรื่องจริงได้กลิ่นปลาแบบโอ้โห
วีนาคอลลาเจนนะคะหนึ่งซองเนี่ยกับน้ำขนาดนี้บอกเลยว่าเข้มข้นมากแค่ตัดมาก็ได้กลิ่นแล้วค่ะกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวแบบชัดเจนน้ำผึ้งนี่เขาบอกว่าไม่ใช่น้ำผึ้งธรรมดานะคะเป็นน้ำผึ้งมานูก้านะคะเป็นน้ำผึ้งจากออสเตรเลีย
โอ้ โอ
ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์มาก
้
นี่ค่ะของฉันค่ะ อันนี้เป็นของดีจริงค่ะ สดมากเนี่ยกลิ่นคาวปลายังมีอยู่เลยค่ะ
อ่ะพี่นันหนูให้หนูให้ดมหนูให้นม
อันไหน อ่ะแต่พี่ยังรักหนูอยู่มาเรามาแลกกัน
ไม่ไม่ไม่หนูเกลียดพี่ค่ะ
ดิฉันขออนุญาตรวบตึงข้อมูลเลยนะคะว่าคุณรู้ไหมคะว่าทำไมคนเราถึงดื่มคอลลาเจน
ไม่รู้เลยค่ะ
ดีมากนะคะที่คุณไม่รู้และคุณรู้ไหมคะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเรา
ก่อนจะอธิบายเลือกตอแหลก่อนค่ะอ่ะอธิบาย
ดิฉันขอพูดเลยนะคะว่าที่ฉันพูดมาทั้งหมดดิฉันไม่เคยตอแหลเลยทุกอย่างเป็นเรื่องของการที่ออกมาจากใจและธรรมชาติมากๆเมญ่าเชื่อว่า
อืม
คน
เลิกเชื่อค่ะ
ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเมญ่าเชื่อว่าคอลลาเจนที่มันมาจากเห็นไหมพูดผิดเลย ทราบไหมคะว่าทำไมคนเรานั้นถึงต้องกินคอลลาเจน คอลลาเจนนั้นมีส่วนประกอบที่เป็นโปรตีนและอยู่ในทุกอนูของเรานะคะ สิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดว่าร่างกายเราเริ่มเสื่อมถอยและขาดถดถอยคอลลาเจนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ผิวหนังของเราจะเริ่มเหี่ยวผมจะเริ่มร่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าร่างกายคนเราจะสามารถสังเคราะห์คอลลาเจนได้เองนะคะ แต่เมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคอลลาเจนของเรานั้นก็จะลดน้อยลงไป ในที่สุดมันก็จะมีลักษณะของผิวที่เหี่ยวแก่และก็ย่นถ้าเกิดว่าเราไม่ดื่มคอลลาเจนทุกวันนะคะ
ตัวเนี้ยตอบโจทย์ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีแค่คอลลาเจน มันยังมีสารสกัดอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลย ใครอยากรู้สามารถติดตามได้ที่เพจวีนาปวีนาคอลลาเจนนะคะ
ขอบอกคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนตัวคอลลาเจนธรรมชาติก็เป็นคอลลาเจนที่เราต้องการนะคะแต่มันจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดเรามีคอลลาเจนที่มีส่วนประกอบที่มีสารสกัดมากกว่านั้นนะคะและมันก็สามารถบำรุงในส่วนอื่นๆด้วยสำหรับในนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ของฉันนะฉันยังไม่ได้บอกส่วนผสมเลย
เวลาของคุณหมดแล้วค่ะช่วงนี้คือเขาไปหมดเวลาเวลาของรายการเราหมดเท่านี้นะคะเดี๋ยวรอต่อเทปหน้านะคะดิฉันขออนุญาตนะคะต้องจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตนะคะกราบลาคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe
แล้วกดโทรหาพี่จี้ค่ะ เอาอะไรจะลืมโทรอะไร
อย่าลืมกดไลค์กด
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด
ไลค์แชร์
subscribe และกดกระดิ่งนะคะเวลาไปบ้านใครเขาจะได้เปิดประตูบ้านให้ง่ายๆ
พวกเราสามคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อะไร
ประตูทับมือฉันแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเปิดมาก่อน วีนาคอลลาเจนนะคะลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ